ตั้งราคาขายเท่าไหร่ดีนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ Dr.Lee Retail ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทุกท่านนะคะ ช่วยกันคิดค่ะในเรื่องของคอนเซปต์ที่ว่าตั้งราคาขายเท่าไหร่ดีคะเรื่องของต้นทุนการขายนะคะ หรือต้นทุนสินค้าที่เราจะขายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อาทิเช่น อันแรกเลยคือเรื่องของต้นทุนตัวสินค้าเอง อันที่2อาจจะเป็นต้นทุนค่าขนส่ง หรืออันที่3นะคะอาจจะเป็นต้นทุนของค่าจ้างค่าแรงของพนักงานในร้าน และอันที่4ลืมไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีเรื่องของต้นทุนในเรื่องการดำเนินการ เช่นค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เป็นร้านอาหารนะคะ ซึ่งเราต้องมีการใช้น้ำใช้ไฟพอสมควรเลยค่ะ การที่เราซื้อสินค้ามาหรือผลิตสินค้านะคะ เราย่อมมีต้นทุน ซึ่งในทางหลักการของการค้าขายเราเรียกต้นทุนนั้นว่าต้นทุนสินค้าที่ขายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะมีเรื่องของค่าขนส่ง หรือว่าค่าจ้างพนักงานทางเรื่องของการขนส่งและการขายนะคะ สิ่งเหล่านี้เราถือว่าเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสินค้า นอกจากต้นทุนของตัวสินค้าเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะคำนึงถึงต้นทุนขาย เราจำเป็นที่จะต้องคิดให้รอบด้านไม่ใช่มีแค่ค่าตัวสินค้าอย่างเดียวค่ะ แล้วถ้าเราทราบต้นทุนขายของเราแล้วนะคะ เราจะตั้งราคาขายอย่างไรล่ะคะ ให้ได้กำไรอย่างที่เราต้องการนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าซื้อเสื้อมา1ตัวนะคะ เสื้อเนี่ยเราซื้อมาในราคาต้นทุนคือ 50 บาท แล้วก็อาจจะมีค่าขนส่งนะคะ อีกสัก 10 บาท เพราะฉะนั้นค่าต้นทุนตอนนี้ของเรารวมทั้งสิ้นก็คือ 60 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะมีกำไรเนี่ยเราอยากได้เท่าไหร่ ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ 40 บาทต่อตัว ก็คือต้นทุน 60 บวกกับกำไรอีก 40 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องขายเท่ากับ 100 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเราทราบต้นทุนของเราทั้งหมดแล้ว เราก็ต้องมาหาต้นทุนเฉลี่ยค่ะ ว่าต้นทุนเฉลี่ยของสินค้าที่เราจะผลิตหรือขายนั้นเนี่ยต่อชิ้นเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะขายสินค้า โดยที่เรามีกำไรอย่างที่เราอยากได้อย่างแน่นอนค่ะแต่อย่างไรก็ตามการที่เราจะตั้งราคาขายสินค้านั้นไม่ใช่เอาตามอำเภอใจของเราอย่างเดียวนะคะ เราอาจจะต้องมองหน้ามองตาด้วยว่า 1. สินค้าในตลาดที่มีความใกล้เคียงหรือทดแทนกับสินค้าเราได้นั้นเนี่ยเขาตั้งราคากันเท่าไหร่ ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันในไซส์ที่ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะคนที่จะจับได้และจะทำให้เราขายสินค้าไม่ได้ ก็คือลูกค้านั่นเองเพราะลูกค้าเองเดี๋ยวนี้ฉลาดมากนะคะ การที่เขาจะซื้อสินค้าอะไรนั้น เขามีเครื่องมือในการที่จะหาข้อมูลก่อน ดังนั้นถ้าเราเองไม่ตรวจสอบตลาด ไม่ตรวจสอบคู่แข่ง เปรียบเทียบราคาก่อนตั้งราคา เราตั้งตามอำเภอใจเราคนเดียวสินค้าก็อาจจะขายไม่ได้นะคะค่ะดังนั้นนะคะวันนี้รายการ Dr.Lee Retail ค่ะถ้าเราจะตั้งราคาขายสินค้าเราควรดูอะไรบ้างคือว่า1นะคะเราจะต้องรู้ต้นทุนค่ะว่าต้นทุนขายของเรานั้นมีอะไรบ้างต้องคิดให้ครบทุกๆเรื่องนะคะไม่ใช่แค่ต้นทุนสินค้าอย่างเดียวรวมไปถึงค่าใช้จ่ายดำเนินการของการที่เราจะขายสินค้าในแต่ละครั้งด้วยนะคะอันที่2สิ่งที่เราต้องมองก็คือมองซ้ายมองขวาดูเปรียบเทียบราคาในตลาดดูคู่แข่งนะคะดูความต้องการของลูกค้าถ้าเกิด2สิ่งนี้นะคะเราดำเนินการไปอย่างรัดกุมรอบคอบเชื่อได้ว่าราคาขายสินค้าที่เราตั้งนั้นเนี่ยลูกค้ารับได้แน่นอนค่ะแล้วเราก็จะขายสินค้าโดยมีกำไรอย่างที่เราอยากได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Dr.Lee Retail ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราจะพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะขอบพระคุณค่ะ